มีแต่บนเขาเอา
มีแต่บอนเขาเอา
ล้ำเขานี่นะ
เออคือเอาธงใหญ่แท้คือบ่ใส่ธงนั้นมีแต่ธง
แสนปลายเลยนี่นะ
ก็แพงแท้เนาะคิดว่า5-60ตัดแนวใดแล้วบัดนี้
ก็หนีบกลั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 บหมดแล้วเนี่ยนะ
มีตัดเลย
เออแบบโดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เตาถ่านพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้กะพอดีอยู่เตาถ่านก็พอดีเจอปลาทองเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เนาะเพิ่นสิไปขายหน่อไม้พี่น้องได้หลายเติบเนาะไปผู้เดียวมื้อนี้เพิ่นเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเนาะมาหาผู้เดียวบ่ฮู้ว่าได้ส่ำใดเนาะเพิ่นว่าสิไปเลาะขายว่ามื้อนี้แบบไปเลาะขายแถวในบ้านนี่แหละเนาะเพราะว่ามันเพื่อนคนมันก็บ่ค่อยหลายพี่น้องจะสิได้ขายส่ำใด เปิดไปขายได้หลายเติบเนาะกระตาหนึ่งนี่จักสิได้จักพัน <laughs> โดยเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าได้หลายส่ำใดเนาะโดยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็อ้อมื้อนี้เนาะบรรยากาศดีแฮงอีหลีมื้อนี้บดๆอยู่ เดี๋ยวนี้บ่เป็นเวลา 11 โมงหากับ 11 โมงอ่ะสบายดีเด้อป้าทอง
สบายดี
เพิ่นมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องได้เนาะโอ้ได้หลายเติบมื้อนี้มีแต่หน่อสั้นๆพอดีงาม ไปฮอดไสเลยเจ้านะ
แถวนั่นแหละมันเลยมีแต่บนเขาเอา
มีแต่บอนเขาเอา
ล้ำเขานี่นะ
เออ คือเอาธงใหญ่แท้คือบ่ใส่ธงนั้นมีแต่ธงซ้ำนี่บ่เออเฮ็ดธงอันนั้นก็ได้เนาะ
มีพอมันสั้นมันน้อยโพดนี่ครับ
อยากได้ใส่ธงอันนั้นแหละ
จำก็ดี
สิขายธงเขาได้บัดนี้
ถุงสาวพัน
ธง20,000ไปเลาะขายในบ้านนี่แหละเนาะ
แม่
นี่พอดีเลยสำนี้พอดีงามเขาหลดคิดว่าวันดีนะอยู่ได้ คือมาคืออย่างมาคนเดียวอะ
ไปโรงเรียนมานี่นะ
ไปเรียนหนังสื
เอ้ยเป็นไปช่วงแต่เช้า
อเด้พอได้แล้วบัดนี้พี่น้อง คนบ่ได้หามื้อนี้เป็นมื้อวันอันนั้นวันจันทร์เนี่ย
มึงแล่ได้หาแล้วเอามือชิโน่
เราไปหาได้บ่
ได้หลายตื้อ ถึงกระตาใหญ่ลาน
ว่าติโตพอดีพอดีพี่น้องเนาะซำนี้เนาะเฮ็ดธง20,000กะจักว่าไปเขาต่อซ้ำบ่จัก
ต่อก็ขาย15ก็ขาย
พอได้เนาะดีกว่าบ่ได้นั่นแหละ พอดีงามหน่อไม้
เฮ็ดเพื่อเขาต่อเด้
เผื่อเขาเจ้าต่อ เฮ็ดไปขายแถวนี้แหละพอดีนั่น
ว่าได้อัน ให้เด็กน้อยไปกินยุงเฮียน
มีแต่หน่อสั้นๆอยู่หลุมเนาะ
นี่เป็นทงใหญ่แท้นี่ครับ
ใหญ่โพดหาเอาตัวไหม มีบ่ทงยางแล้ว พอดีแกงตอนสวยแหละ
หอมนี่พอม
ทงน้อยก็ใส่แล้วนะ ทงน้อยก็ใส่หลายหน่อยหนึ่ง <laughs> ได้สองทงเลย มีแต่หน่อใหญ่เนาะ มื้อนี้
ตอนเพลกินหยังเนาะมีแกงมีเจียงไว้แกงบ่
ได้ยังให้เด็กน้อยไปกินมัน
จักว่าเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อกินยุงเฮียนได้
ไปซื้อกินเอา
ลูกชีลูกสั่งมันน้ำมันนั่นเลย
จักสิมีหยังแนวกินอยู่โรงเรียนก็ได้
ซื้อลูกชิ้นซื้อไปยังกินน้ำมันนั่นแหละ
อ๋อ ได้สามถุง ถ้าว่าถุงอันนี้พอดีบ่จักเนาะน้อยโพดบ่ เด้อันนี้ก็เนาะ หน่อส่ำนี้พอดีแกงแบบทุบๆพอแซ่บแหละ ไปสองคนคือสิได้หลาย
มีเจียงไว้แกงบ่เฮา
โอ้ตอนเมื่อวานนี้ก็แกง
แกงอะไร กินเนื้อใหม่เอาเนาะ
แต่ กินตำบักหุ่งอิหยังเด้ วานนี้ก็กินเบิดบ่วานนี้เจ้าแกงนะ
เบิด
เกลี้ยงมื้อใดกันเนาะ ปกติได้สุกพี่น้องเด็กน้อยหลายคนซ้ำ
แกงคู่มือนะ
ป้านอนนี่อันทงนี่ไผซื้ออันนี้คือสิคักเนาะมีแต่หน่อขาวๆ
ใช่อัน ลืมจำแจ้ว
<laughs>
แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้ก็มีเครื่องแกงอิหยังใส่เนาะรวมกันก็แซ่บกว่าอันจ้ำแจ่วอยู่ดอก
จำแจ้วมันเผ็ดจำแจ้ว พอบ่ใช่ไหม
โอ้พอดีแหละหลายเลย ตลาดน่ะ20,000น่ะน้อยเดียวนึงบ่ได้ได้ซ้ำนะ
เออนาง
ซ้ำนี่นะบ่ได้ได้ขายเป็นขีดตลาดนะพี่น้องเนาะบ่ได้คือแบบนี้
คิดนะจ๊ะ
จักเป็นว่าเท่าใดขีดหนึ่งเท่าใด จักเขาไปซื้อแต่ด้นแล้วแต่ช่วงหน่อไม้มันบ่มีพู้
อืม
เขาก็เลยว่าบ่เอาซะแพงหลาย เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้กินเอง
นั่นแหละ เป็นกะ มันก็ได้อันสามทง มื้อนั้นผัด ว่าสิฆ่าไก่กินไก่ผัดแจ็บบ่ได้
มันจับไก่บ่ได้
เลยอัน
หมาคือว่าได้ยินว่าหมากัดอันนั้นบ่เป็นจั่งใดล่ะ
กันเนี่ย
กัดลูกเจ้าบ่ไผล่ะ มันสวบบ่
มึงหำมันเด้
มันกัดอีหลีนี่
อยู่ขามันเด้
หมาไผเลย
มาพวกอันพวกขายอัน เครื่องเก่ามันเด้ ซื้อนมซื้อไปอย่างนี้ไปถามว่าเพิ่น เพราะหมาเพิ่นบ่ได้ปล่อยจักเทื่อ
<laughs> มีแต่แบบนั้นเนาะไผก็บ่อยากหับ มา
มาคอยบ่ได้ปล่อยจักเทื่อใด มันอยู่แต่ในเฮือนเพิ่นเว้า
มาอันที่ว่ากัดไก่น่ะก็มาเพิ่นบ่ คนละ
บ่มา ทางช้างทางนี้เด้
เออมันเป็นคนละหม่องกัน คิดว่ามาคนเดียวกัน เด้ มาแต่หาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ไล่ ได้เนาะ สามถุง ใส่ถุงอันนี้หาได้สี่หูจัก
ฮะ
พอดีงามได้ว่าถุงส่ำนี้ก็มันบ่ใหญ่แต่ว่ามันบ่มีถุง เอาแล้วแหละเฮาก็กินเลย <laughs> กินแล้วก็เพนม
ฮะ
ได้ไหมเฒ่าเอ้ย
ไปเดี๋ยวนี้
<laughs> พอได้อยู่อ่ะ จุดถ่านแล้วแล้วไปหาหน่อไม้เฒ่า <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงน้อยนะ
เขาจะชงเช้าได้
พอดีงามค่ะวะ
โอ้ยเฮ็ดถึงเช้าแต่กูไอ้ชงชิปยังมีได้ขาย
แม่นบ่
กูขายได้ชาม
ถุงเว่าถุง 15ก็ได้
กูขายกูเมื่อนั้นชามถุง
ว่าถุง15ก็บ่ได้บ่
ชามถุงเช้า
<laughs> ว่าติโต คือมานั่นแท้
ขายชามถุงเช้านี่นะ
คือได้ถือแท้
ท่านก็มีได้ขายโอ้ยจะบอกเด้อไผ
อืม
ว่าผัดถือกันเลย
ง่ายยังกะ
มันหลายเนาะ
กินได้ไหมเขาหึงไปชกไปชม
หน่อไม้ออกลายบ่จัก
ทำหึงชี้ไปชมกินแล้ว
อืม
พี่หลวพี่เรื่องนี้น่าเช้านี่เช้าไม่ได้หาพวกโต๊ะ
<laughs>
ไผสิมาแตะดึกแต่เช้าก็แต่เช้าก็หา
กำลังหาเด้
กูนั่นไปขายเฮ้ออัน
อันเพิ่ง
เขามาดูหม้อเฮ้ยฉลอมหันอีนายนั่นไปซื้อเดี๋ยวเจรบ่ผักเนี่ย
อืม
เอาขายเอาใช่ไหมชามถุงเช้า
แบบมันก็แบบยามมันนั่นแน่เนาะ
มันขายนะ
หน่อไม้ออกเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยามหน่อไม้แน่มันขายบ่ได้
เราไปแถวเฮือนไอ้เพชรเอ้ยเพิ่นพู้นแหละ
เละพอคุณอ่ะ
อืม
เฮือนอัน อ้ายน้ำพู้นแหละ
โลกไปพุ่นนะ
เอออย่างก่อนเราเป็นตำรวจนั่นเลย
ไอ้สอน
เฮ้ยชะมุนกูก็ไม่หอด
เพื่อนของไอ้ซ้อนพู้นแหละ
กูขี้ค้าโลกกูก็ขายชามถุงเช้า พักเทียน
แม่เฒ่าก็ยังไปเลาะขายพี่น้องเอ้ย <laughs>
พักนั้นจะได้มัด5,000ได้เงิน 20,000
โอ้ยแต่เก่าเขาก็ไปเลาะขายเจ้าเป็นแต่ได้เฮาแต่เก่านี่ช่วงน้อยๆช่วงนี้ก็คือแบบ
แล้วขาย
CAI หน่อยนึงแต่ก็กล้า
เป็นเช้าที่
<laughs> แต่เก่าไปขายอยู่หนองผือ
ขายถุงชีพมันยังรู้
แม่น
ทำมันมีรู้เนี่ยมันได้
แม่เฒ่านะไปเลาะในบ้านนี่บ่
ฮะ
บ้านนี่แหละแม่เฒ่า
บ้านนี่แหละ
บ้านน้องวตีอยู่หั่นแหละ
บ้านนั่นแหละ
แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายครอบครัวแถวนั้นก็ได้ คนบ่หลายพี่น้องเนาะ
เลิกกูก็ขายแล้วไอ้น้องกูก็มาเลยชอบแล้ว
อืม เด้ พอดีงามได้ส่ำนี้พอดีงามถุงส่ำนี้ อันนี้ก็ทงนี่
บักทงเขาอีแรกอะบักทงก็หิวข้าวอยู่
อืม
จะกินทีเลยเนาะ
เพิ่นสิไปซื้อแนวกินตลาดบ่จัก
เดี๋ยว
เด้พี่น้องเอ้ย
ที่ไปซื้อในกินอีแรกก็ไปบ่ได้เลย
พอดีเนาะ ไปนำกัน
ทำการบ่
พอดีได้สามธงหน่อไม้เพิ่น พอดีไปขายแล้ว
มันยังรู้ชงชีพ
ลูกทงชี้คือทง5,000เท่านั้น <laughs>
อืม
เดี๋ยวยันใช้ถุงชามถุงเช้าคือกู
ว่าไปรถทงเช้าแค่นั้นแล้ว
ชามถุงเช้ากับชามถุงเช้าห้าใช่
รถอัน
โดย
รถทงเช้าว่านี่
อืม
ว่าไปรถทง10
ถุงห้าเนี่ย
เออธงซำนี้ก็พอดีแล้วเฮ็ดธงอันนั้นหลายมันก็อันนั้นเพื่อเขาเจ้าต่อ
ขายแล้ว 5,000
โอ้ย 5,000ตายตัวเฮ้ยจะเอามือจม
เด้
5,000เสียเมื่อต้มกินดีกว่า
อืม
ตัวได้ต้ม
มันก็หายากอยู่เนาะบ่ว่าสิขายถูกแท้
แม่ มื้ออื่นแม่แซงบอกว่าบ่ให้ไปไส แล้วสิหาให้ สร้างคนใหม่เข้ามา
อืม ไอ้ธงสบายดีเด้อมาแต่ไส
สบายดี
กินข้าวบ่
แม่นบริกัญญานะ
อันนี้แหละเล็กยำยานี่
เออได้แล้วบ่
จะได้แบบอันใช้น้ำมันน้ำมันแม่นจ้ะ
บ่ติโต
ฟ้าสืบแนวใส่น้ำมันน่ะจะมีเงินบ่
เท่าไหร่แหละอันนี้นะ
อันนี้ก็แสนปลายเลยนี่นะ
ป้าแพงแท้เนาะคิดว่า5-60ตัดแนวใดแล้วบัดนี้
ก็หนีบกลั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 บหมดแล้วนี่นะ
มือตัดอันนี้มือตัดใหญ่
เออแบบ บัดมันบ่ได้โลกน้ำเนาะมันตัดซื่อๆได้โลกคือเก่าหั่นแหละจ้ะ
อ๋อมาลองเทสผมก่อนก็ได้นี่นะ
มือตัดใหญ่
เนี่ยก็
ว่าคิดว่ามัน <laughs> คิดในใจเลยตัวจะว่านี่ว่า
กินข้าวก็
อันมันสิได้โลกน้ำบ่ว่าเล็กตัดหญ้า
ไปแล้วข้าวกูไปได้แหละไปเชียละไปเลย
มันได้โลกคือเก่าเนาะแม่นบ่
แต่งงเลยนะ
ตัดแต่ตัวเทิงมันซื่อๆแล้วว่ะ
คะแนนอยากเอาเงามันออกนะต้อง ลกเอา
อืม
ถ้าอยากตัดแต่อันเทิงมันนะต้องเอาอันนี้ตัด
อ้าว
อันนี้อยากตัดเอาตามแคมหัวซื่อๆเนี่ย
เราจะไปซื้อใช่ค่ะคือไวแท้
เป็นแนวมันดี
อันนี้ก็
ลอง
กู
หอมเลย
เอาออกดูนะ
ไม่ตรงกับพูดไม่ไปมห้องบานเพื่อวีเพื่อนหัน
ดึงออกก่อนอยากเบิ่ง
อันนี้แหละตัวว่าเก็บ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 นะ
ตัดผมจ้ะ <laughs> มาสิตัดผม
นี่นะเพิ่นมาหาเพิ่นเมื่อทั้งนี้เขาแจ็คกระถาม
ลองเทสบ้างนะ
มันบ่ได้มันได้แต่มือเดียว <laughs> ไปตัดหญ้าลองเบิ่ง
ลองเทสเบิ่งอัน หลังคาตะบนก็ได้
ได้แล้วมึงก็เลาะไปทั้งที่
โอ้คักเนาะ
ขึ้นไปทางเงินแม่ทาคำพันธ์เขาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเรียงหลังคาเราปิวหาเห็ด
นั่น
ตัด
ว่าคักเอ้ย ได้ไปตัดอันนั้นแถวหัวน่ะลองเบิ่งมันสิเป็นจังได
อันใหญ่ก็ได้นี่นะ
มันซื้อมาแล้วมาทำแนวกินน่ะติดข้าวโยนมาเท่า
แม่กินข้าวมาแล้วบ่ พอดีได้ลองเบิ่ง ตัดนั่นไหม อ้าวมันคือบ่
โอ้ย
ก็ต้องเอาแห้งๆหน่อยจักหน่อย
เออออกแห้งหน่อยหนึ่ง ได้อยู่ พอดีแล้วสำนะ คักอันนี้ จะสิไปตัดมื้อใดตัดมื้อนี้บ่
ตัดกบมันขาดอยู่
จนนี้ก็เมื่อสิตัดเนี่ย
เออไปตัดเมื่อแล้วตัดเมื่อตัดถ่ายคลิป
ต้มทานใส่ไม่เท่ากัน
พอดีแหละพี่น้องเอ้ยคักแล้วบาดนี้
ตัดหญ้ามันลามตามมันหัวซื่อๆนะเนี่ย
โอ้ย เด้ไปขายหน่อไม้แล้วทางนั้นกะ ขายดีๆเด้อ <laughs> อย่าอยู่โดนมาไวๆ
เว้นมา
<laughs> ไปขายหน่อไม้แล้วพี่น้องทางนั้นกันเนาะว่าไปแล้วไปอีหลี <laughs> เงียบเลยเออไปขายเลยแหละ
ไปขายดีๆ
ไปขายดีๆได้อย่าอยู่โดนเนาะ เห็น
ใจดี
จะไปซื้อตลาดอันนี้บ่ตลาดใหญ่ถามอีกเลย
ตลาดน้อยนี่แหละ ตอนแรกเขาบ่เข้าใจนะว่ามีตัด
มีตัดหญ้าบอกเขา เจ้าจะว่าในไปแล้วเลย
บอกว่ามีตัด เขาบัญชีสิจักตัดหญ้า
สี <laughs> ตลกเนาะ
มีตัด
อืม
บอกว่ามีตัดตัดหญ้า
ซบไว้
เพิ่นมาลาดไปชี้ใส่ไอ้สังเงาะ
สิโทมฐานใช่ไหมถาวก่อนบอก
แม่
นี่โทมถ่ายคลิป ข่าวคักเนาะ มันเป็นสีเหลืองแนวจับมัน
มันมีแต่แบบนี้เลย มีแต่สีเหลือง
คัก คักเซย
ลองไปเทสเบิ่ง
มาเทสไปเทสเบิ่งว่าเป็นจังใด
<laughs> ดามมันนะ
พอดีงามเลยเด้ คักแล้วบัดนี้จับมัดเลย <laughs>
เรียบร้อย เรียบร้อย
ปลาแสนปลายพุ่นเนาะปลาปานนั้นว่า4-50ได้พี่น้องซำนี้ แพงเนาะ
150,000 เดี๋ยวนี้แพงเบิดเลยสัง
มีหยังก็แพง
แต่เก่านะบ่แพงอันนี้นะ
ถ่านคือบ่ขึ้นราคาเนี่ยเนาะ
ตอนนั้น80,000ซั่นนี่
เจ้าคือหูเคยซื้อ
เคยซื้อไปเฮ็ดเวียกเลย
อืม
ไปเฮ็ดเวียกเลยก็หัวหน้าเพิ่นให้ซื้อมาตัดหญ้าตัด
เลยหูจักราคา
หนีบกับ หนีบ
กัน
ตบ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  เอาหัวไอ้ชักก็หนีบกับ
<laughs> อีหยัง <laughs> เออ ส่งกับแต่งไอ้ธงนี่เนาะส่งไปเลย
ส่งแตงแล้วไปสีกมันนะ
<laughs> ไปสีก
น้องละตีสีก
<laughs> เอาเนาะมันแต่งน้อยเดียวขอนเลยสิ <laughs> สีวงส่งเฮาบ่ได้ปาดเด้อ ส่งธรรมชาติวะ
หัว
พอดีแล้วเท่ว่าผู้สาวเนมมากับป้าที่โตขาขาวแท้วะ
แต่ก็มันเป็นอัน
<laughs> เพิ่นสิไปตัดอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องทาเบิ่ง
เท่บ่นุ่งส่งกัน
เออคือแล้ว
พอดีโตเลย
พอดีงาม แอวยังพอดีเนาะ
เอาก็พอดี
ราคา 200,000 กีบได้พี่น้องส่งนี่ เท่บ่
โอเค
เพิ่นสิมาโถมทานซอยแม่เฒ่าเพิ่น มื้อนี้ก็แดดๆอ่ะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่แม่เฒ่าเจ้านะ ยังบ่ทันกินอยู่ ว่าติโตสวยเลย
แล้วโทมผ่านแล้วหรอบ่
เบิ่งหนทางกับพี่น้องเลยเนาะ ก็มันบ่มีอันดินแดงเนาะใครแน่ มันสิประมาณนี้แหละ
โอ้ยสำนี้ก็ย่านเปื้อนบ่
เขาเจ้าปู
น้องเลย
<laughs> บ่เขาเจ้าปูอันทางอันนั้นแหละอยู่เฮือนนะ
เบิ่งรถอ้ายนะ
คักบ่โอ้ยมันก็บ่ได้เปื้อนมันแบบโอ้ยมันบ่ว่าแหละแถวนั้นนะมันเป็นดินแดง มันติดหน่อยเดียวหนังล่างเอามันก็อันนั้นแล้ว งามเดี๋ยวไปล้างได้พากันไปล้างมือนะ
อยากได้แนวกันฮ้อนแบบนี้เด้อันนั้นมันเหีย
<laughs> มันบ่มีไปใส่อะ ใส่อยู่ห้าน
ใส่อยู่ฮ้าน
เขาเอาเขาจะเอิ้นแนวกันฮ้อนบ่นี่นะ
เออคันนั้นบ่มีอันนี้แฮงฮ้อนคักแล้ว
แบบมันนั่นนะเฮาตีนเฮาถือก็บ่ได้เลยเนาะ มันเป็นแนวกันฮ้อนซะบ่ฮู้จักซับ
ก็ฮ้อนอยู่ได้เลย
อืม
ขนาดกันอันนี้ใส่ก็ยังฮ้อนอยู่
อืม
คันนั้นขี่ไปแบบ ตลอดตลอดนะมันฮ้อนแฮง
แบบมันอันนั้นเนาะ
แข้งขาซูนเนี่ยพอดีแหละโพงเลย
ขาซูนแฮงไปไสมาไสบ่ได้อีกแล้วเนาะ
กูไม่ชื่อกินเนาะกินกับเรื่องนี้
รถ มีแต่รถ กินข้าวมาเลย
ฮะ
กูไม่ชื่อกินเนาะ
เฮาบ่ได้ซื้อเฮาแวะกินข้าวเปียก
กิน เออกินแล้วก็มา
กินนะบอกคุณ
เฮาแวะกินข้าวเปียกนำ
อิ่มอีกแล้วติ
กินกะปิ
อิ่มอีกแล้ว
บ่ได้ซื้อน้ำก้อนมาบ่
เด้น้ำก่อนในกระตานะ
กิน
ฮะ
เดี๋ยวแม่เจ้าเอาธงไปมันเลยบ่ได้เห็นมันคือบ่คือน้ำ
กะปิเลย
<laughs> ผูกเป็ดปลาบนเพิ่นลงน้ำพี่น้องเนาะ ว่าลงอาบน้ำเป็ดก็ได้ฮ้อน ปลาทองเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เนาะก็เลยถ่ายเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เพิ่นสิไปขายพี่น้องกำลังย่างไปตอนนี้ จักเพิ่นสิได้ขายฮอดไสแล้ว <laughs> หน่อไม้สามถุงบ่แม่เฒ่าหรือสี่
สาม
สาม ประมาณได้ดอก30หรือว่าอันนั้น
ได้อยู่แล้วสามที
ซื้อจังไดเนาะมันก็ หน่อไม้หลายแล้วก็ราคามันก็ผ่อนนี่ หน่อไม้มันออกหลายในช่วงนี้ก็ได้
ที่ก็ยาก็ยืนดินที่
ไอ้ธงเพิ่นมาแต่ซื้อแนวตัดหญ้าพี่น้องไปทางนี้ก็ได้
ได้เงิน ก็ได้เงินยืนมีเข้าไปที่เห็นเนาะ
โดย โอ้บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดๆหน่อยหนึง เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มันก็มาเตาถ่านมื้อนี้ก็ได้ทางปลาทองเพิ่นไปขายหน่อไม้เลย จักสิได้จักพันแหละเนาะ <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี